ซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอีก และมวลมนุษย์ทั้งสิ้นในโลกนี้ จะเห็นพระองค์เสด็จมาในเมฆด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่และสง่าราศี พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาเพื่อพิพากษาโลกนี้ ในวันนั้นมนุษย์จะเสียใจและสำนึกในความผิดบาปของตัวเองแต่ก็จะสายเกินไปแล้ว ไม่มีผู้ใดรู้วันเวลาที่พระองค์จะเสด็จกลับมาวันนั้นจะมาอย่างกระทันหันดุจขโมยที่เข้ามาโดยเราไม่ได้คาดหมาย เมื่อถึงเวลานั้นท้องฟ้าก็จะอันตรธานไปพร้อมด้วยเสียงกัมปนาทดังกึกก้องสรรพสิ่งจะถูกทำลายเสียด้วยไฟโลกและสิ่งสารพัดจะถูกหลอมละลายไปด้วยไฟอันร้อนแรงยิ่งนัก จากนั้น คนที่ตายไปแล้วจะคืนสู่ชีวิต พร้อมกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้น ทุกคนจะต้องปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์แห่งการพิพากษาของพระเจ้า ในวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้านั้น เงินทอง หรือทรัพย์สมบัติใดๆก็ไม่สามารถช่วยเราได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงศักดิ์ หรือผู้ต่ำต้อยเพียงใดก็ตาม ทุกคนจะต้องก้าวออกมา รับการพิพากษาตามการกระทำของแต่ละคน คนขี้ขลาด คนที่ไม่เชื่อ ฆาตกร คนโหดเหี้ยม คนล่วงประเวณี คนเล่นคาถาอาคมหรือไสยศาสตร์ คนกราบไหว้รูปเคารพ และคนพูดมุสา ที่อยู่ของเขาคือบึงไฟนรกซึ่งมีไฟกำมะถันไหม้อยู่เป็นนิจ ผู้ใดไม่มีชื่อในหนังสือแห่งชีวิตของพระเจ้า ก็จะต้องถูกทิ้งลงไปในบึงไฟนรกนั้น นรกเป็นที่ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับมารซาตานและสมุนของมัน เป็นที่ซึ่งมีความทุกข์ทรมานตลอดไปเป็นนิจไฟจะไม่มีวันมอดดับ แต่ผู้ที่เลือกจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ก็เป็นผู้ที่พระเจ้าถือว่าไร้มลทิน ปราศจากบาปผิด เขาจึงมีสันติภาพกับพระเจ้า โดยการพลีชีพเป็นเครื่องบูชาของพระเยซูคริสต์ คนเหล่านั้น จะเข้าสู่ชีวิตและพระบารมีนิรันดร์ในสวรรค์ตลอดไปเป็นนิจรับชีวิตนิรันดร์